มีคนพูดคำว่าอย่างนี้ฮะ ถ้าไม่ผิดจะกลัวอะไร เอางี้หลวงพ่อผมยังไม่รอหลวงพ่อพูดนะผมจะพูดแทรกหลวงพ่อก่อน จากประสบการณ์นะหลวงพ่อนะ ต่อให้ไม่ผิดนะ ถ้าติดต่อกับหน่วยราชการที่ไม่ดีนะผมใช้คำนี้ก่อน
ใช่
บางทีมันก็ทำให้เราช้าลง
ใช่
ยากขึ้น ยุ่งยากวุ่นวาย บางทีคนทำธุรกิจเนี่ยถูกบีบบังคับทางอ้อมให้ไปจ่ายให้มันจบๆไปเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นไปได้นะหลวงพ่อต้องบอกก่อน
เออ ใช่ ก็ตรงนี้ตรงกับเรื่องเราเลยเมื่อเร็วๆนี้
อ๋อจากนั้น
เมื่อ2 วันนี้
เหรอฮะ
มีทนายหรือใครก็ไม่รู้นะ
ครับ
ข่มขู่ คนที่วัดที่ไปค้นเจอว่าทำโฉนดปลอมมา ไล่บังคับคดีเราเนี่ย โทรมาข่มขู่
หลวงพ่อคำว่าอวดรวยเนี่ยในทางพุทธศาสนามีไหมฮะ
เป็นอุปกิเลสอันหนึ่งใน16อุปกิเลส
เหรอฮะ
กิเลสมี16ข้อเขาเรียกอุปกิเลส16เนี่ย อวด การโอ้อวด เป็นกิเลสตัวหนึ่งใน16 ของกิเลส
อืม อืม
เรียกว่าหนึ่งในหมวด 16จัดกิเลสไว้16ก็มีเย่อหยิ่งมีโอ้อวดมีลบหลู่
อืม ครับ อื
อะไรพวกเนี้ย
ม
ไอตัวโอ้อวดนี้เป็นตัวหนึ่งใน16
อ๋อหลวงพ่ออย่างที่ผมถามเรื่องนี้เพราะอะไร พอมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยคลิปเก่าๆของแต่ละคนเนี่ย ที่อวดรวยกันเนี่ย
โอ้
ออกมาเต็มเลยฮะ
ใช่
แล้วก็เอ๊ะผมพยายามพูดเป็นกลางนะหลวงพ่อเคยสอนว่ายังไงให้พยายามเดินสายกลางไว้ก่อนเวลาสัมภาษณ์เนี่ย ต่อให้คิดเป็นกลางๆไว้ก่อนนะว่าเอาหน้า เขาแค่อวดรวยเอง นะฮะแต่ไอ้ความจริงก็คือว่า ไอ้ความอวดรวยเนี่ยแหละ
ไปสร้างอันหาย
มันกลายเป็นสร้างปัญหา
โอ้
กลับเข้ามา
เดือดร้อนมากเลย
อืม
ไม่ใช่เดือดร้อนน้อยๆนะ
ครับ
มันมีเรื่องขำอยู่เก่าแต่เก่าอะ
ครับ
ไอ้คนเนี่ยมันด้วยถูกหวยมาไม่กี่ตังค์หรอก แต่มันดันนั่งมาอวดนับ มันไม่ได้นับให้เห็นหมดนะ
ครับ
มันก็วนไปวนมานับ
อืม
โอ้โห มูยังนับไม่เสร็จอีก
อืม
มันก็กลับไปกลับมา
ครับ
ที่จริงมันเสร็จแล้ว มันไม่มาหรอก
<laughs>
แต่มันอวด
รับบทเลย
ผลที่สุดปล้น
ฮะ ฮะ
โดนปล้น
ที่ผมพูดหลวงพ่อว่าอวดรวยนะแล้วผมพยายามจะเป็นกลางนี่คืออย่างนี้หลวงพ่อ คนที่อวดรวยไปแล้วอะ แต่ว่าความจริงนะรวยก็เรื่องหนึ่ง ไอ้เขาจะทำผิดหรือไม่ผิดเนี่ยบางทีนะไอ้การอวดรวยเนี่ยทำให้หมั่นไส้ก็สงสัยจะผิดทั้งที่อาจจะไม่ผิดนะต้องบอกก่อน
ใช่ สืบหาจนมีข้อผิดขึ้นมา
<laughs> เดี๋ยวต้องหาให้เจอใช่ไหม
ใช่ มันได้มายังไง
ฮะ
ไปไปมามาดันเจอด้วย
อืม
เจอว่ามันได้มาไม่ถูกต้อง ก็เลยกลายเป็นคดี
เลยกลายเป็นข้อที่แบบเป็นสารตั้งต้นนี่เลยนะหลวงพ่อมีอันหนึ่งฮะเมื่อกี้ผมพูดตั้งแต่ต้นแหละเกี่ยวกับเรื่องคอร์รัปชันแต่พอดีหลวงพ่อพูดเรื่องไปไม่ถึงอย่างเช่นเรื่องการเงินอย่างเงี้ยล่าสุดเนี่ยมันกลายเป็นเงินดิจิตอลไปละในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะไปตามก็ยากนะไปตามก็ยากนะฮะเพราะว่าอย่าง เอาว่าตามจริงนะที่ผ่านมาคนที่ทำผิดเรื่องแชร์ใหญ่ๆเนี่ยอันนี้เป็นข่าวลือไม่รู้จริงไม่จริงนะที่บอกว่าหลังจากติดคุกก็ไม่นานด้วยนะเสร็จแล้วออกมาปั๊บ ก็ไปรู้จะมีกลับมารวยเหมือนเดิมได้ไม่รู้เงินไปซ่อนไว้ที่ไหนกลับมาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปอายัดทรัพย์ล่าสุดเนี่ยถ้าเป็นข่าวมันเริ่มต้นได้แค่125ล้านเองมันน้อยมาก
125 ล้านนี่เองนิดเดียว
มันน้อยมาก แต่ว่าเห็นมียึดที่ดินชื่ออะไรอาจจะได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือว่าเงินที่ถูกแปลงไปเป็นอันอื่นแล้วเนี่ย วันหนึ่งมันก็ อาจจะกลับฟื้นขึ้นมาอีกแล้วที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องของคอร์รัปชันแน่นอนไม่งั้นมันไม่มีโอกาสไปสู่ตรงนั้นได้
ใช่ แม้ ไอ้เรื่องคอร์รัปชันเนี่ย อันมาอดคิดถึงท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชไม่ได้ บอกถ้าทำให้คอร์รัปชันเนี่ยเบาลงสักหน่อย ประเทศไทยจะมีเงินเหลือทำถนนทองคำประโยคนี้สำคัญมาก
นะ ทีนี้หลวงพ่อ
แสดงว่ามันคอร์รัปชันซะจนไม่มีถนนทองคำ
<laughs> ยกตัวอย่างงั้นก็ใช้ได้ทีเดียวหลวงพ่อมีอยู่อันหนึ่งที่อันนี้ถ้าคุณพอให้สัมภาษณ์นะผมเรียกบอสพอเนี่ยที่เขาเรียกบอสพอกันเนี่ยเขามีสัมภาษณ์อยู่อันหนึ่งนะ จะว่าตามจริงผมก็เห็นด้วยในส่วนที่ไม่เห็นด้วยเดี๋ยวพูดคำนี้กันนะเดี๋ยวมีคนมาลงแขกมาลงทัวร์ผมอีกหาว่าผมไม่เห็นด้วยนะคือต้องพูดกันว่าตอนที่เขาพูดในทำนองที่ว่า เหมือนกับมีคนมาไถมารีดเงินมาอะไรต่ออะไรพวกนี้โดยเฉพาะระบบราชการเนี่ย แล้วเขาก็เลยแบบจ่ายไม่จบไปเนี่ยมีคนพูดคำว่านะฮะอันนี้เดี๋ยวผู้ชมว่าผมแน่ๆแต่ว่าไม่เป็นไรผมจะลองเถียงดูมีคนพูดคำว่าอย่างนี้ฮะ ถ้าไม่ผิดจะกลัวอะไร เอางี้หลวงพ่อผมยังไม่รอหลวงพ่อพูดนะผมจะพูดแทรกหลวงพ่อก่อน จากประสบการณ์นะหลวงพ่อนะ ต่อให้ไม่ผิดนะ ถ้าติดต่อกับหน่วยราชการที่ไม่ดีนะผมใช้คำนี้ก่อน
ใช่ใช่
บางทีมันก็ทำให้เราช้าลง
ใช่
ยากขึ้น ยุ่งยากวุ่นวาย บางทีคนทำธุรกิจเนี่ยถูกบีบบังคับทางอ้อมให้ไปจ่ายให้มันจบๆไปเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นไปได้นะหลวงพ่อต้องบอกก่อน
เออ ใช่ ก็ตรงนี้ตรงกับเรื่องเราเลยเมื่อเร็วๆนี้
อ๋อจากนั้น
เมื่อ2 วันนี้
เหรอฮะ
มีทนายหรือใครก็ไม่รู้นะ
ครับ
ข่มขู่ คนที่วัดที่ไปค้นเจอว่าทำโฉนดปลอมมา ไล่บังคับคดีเราเนี่ย โทรมาข่มขู่
อ๋อ
อยากรู้ใจคนนี้อยู่ที่ไหน คนที่ไปค้นเรื่องนี้มาเนี่ย
คือถ้าเมื่อกี้ผมใช้สำนวนว่าไม่ทำผิดจะกลัวอะไรบางทีไม่ทำผิดนี่มันก็เดือดร้อนใช่ไหม
ใช่แต่เขาหาเรื่องมาน่ะ
อ๋อ
ก็เอาเรื่องมาใส่ให้
ฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย เราก็ไม่นึกนะว่า แล้วก็พูดมาไงรู้ไหม ทำไมไม่รู้จักจบสักทีหนึ่ง
อืม
มันถามไฟเรานะ
ฮะ
เราก็อยากย้อนถามเหมือนกันถ้าคุณคิดจบมั่ง ทางเราคิดจบมั่งป่านนี้เรื่องมันจบไปแล้ว
<laughs> อืม
แต่มันน่าช้ำใจนะขอพูดย้ำเลยว่า ถ้ารัฐบาลนักปกครองประเทศ ไม่เห็นปัญหาตรงนี้ว่าเป็นเรื่องสำคัญ ปล่อยให้ดินถูกที่ดินถูกล็อกถูกล่ามโซ่ ไว้ด้วยกฎหมายที่อืดอาดยืดยาด ปล่อยให้สู้กันอยู่เนี่ย แล้วที่ดินแปลงนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปทำอะไรได้ เนี่ยตอนนี้ฝ่ายเขาอะ ด่าแล้วว่า ทำไมไม่หยุดจะจบสักที ฟ้องแย้งค้าน ก็ถ้าคุณทำจบสักทีแรกตามศาลสั่ง ศาลนี่สั่งไว้เรียบร้อยเลย ว่าที่ดินถนนเป็นของคุณไม่ได้แล้วเพราะเป็นของศาลนะ ที่ดินแปลงที่วัดซื้อไว้ก็เป็นมือของมือที่สามแล้วคนที่สามแล้วคุณจะเอาคืนไม่ได้ ต้องให้เป็นของมูลที่ไป
อืม
แต่แล้ว คุณทำไมอ่ะ ไอ้ที่มันไอ้แถบทางเนี้ยมันควรเหลือแค่40 กว่าไร่ มันไปทำให้เป็น60 ไร่
อืม
แล้วมันจะให้เรายอม เงียบซะจบซะ
<laughs>
แล้วคุณเอาโฉนดปลอม
อ่า
มาบังคับเรา และจะให้เรายอม
อืม
ไอ้เนี่ยมันปัญหา
แต่ว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นถ้าหลวงพ่อค้นพบข้อเท็จจริงใหม่ที่เข้าข้อกฎหมายที่ทำได้หลวงพ่อก็จะดำเนินการไปตามระบบทางกฎหมายใช่ไหม
ตำรับ ใช่ใช่
อืมอืม
แล้วเราก็ฟ้องคดีใหม่
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าอันนี้หลวงพ่อก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วเราค้นพบเรื่องจริงเราก็จะใช้สิทธิ์ของเราใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
มันก็ยังหาว่าเราไม่รู้จักยอม
<laughs> ก็หลวงพ่อชื่อพยอมอะฮะ
<laughs>
<laughs> ทำไมไม่ยอมอะ <laughs> นะฮะอืม
แม่
ฮะ
ถ้ายอมให้มันใช้ของปลอมมาบังคับเราได้
อืม
บ้านเมืองจะเหลืออะไรเนี่ย
อืม
บรรทัดฐานอะไร
หลวงพ่อพูดถึงบ้านเมืองเนี่ยตกลงที่หลวงพ่อพูดไปว่าให้ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรียุติธรรมมาช่วยดูเรื่องนี้ตกลงมีใครมาดูยังฮะ
ยังไม่มาเลย
ยังไม่มาใช่ไหม
แต่ว่าเนี่ยแต่ตอนนี้ไปตอนนี้ก็จะทำเรื่องเข้า
อ๋อ
แต่ว่ายังไงเนี่ยมาข่มขู่ได้ไง
อ่า
ทนายมาข่มขู่
อืมแต่ถ้ารู้
โทรศัพท์มาข่มขู่
เขาข่มขู่จริงๆหรือว่าเขาอธิบายเหมือนข่มขู่อะ <laughs> เดี๋ยวนี้มีเทคนิคเยอะ <laughs> นะฮะ
แต่ว่า
ฮะ
อนันตชัยทนายอนันตชัย
ฮะฮะ
จะมาวันเสาร์เช้านี้ มาให้คำปรึกษา
เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ว่าใครมา
เขาเรียกอะไรนะ ฉายาเขาอะไร
<laughs>
ทนายกระดูกเหล็ก ไม่รู้จะเจอเหล็กหรือเจอตะกั่วแต่อยากเจอเหล็ก
เหรอฮะ เออ
อยากเจอเหล็ก
ฮะไม่เป็นไรไม่ว่าจะทนายหรือว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ยุติธรรมแล้วทำยุติธรรมได้ก็ควรจะดำเนินต่อไป
แต่ตอนนี้แปลกใจอะไรอยู่เรื่องนึงไหม
ฮะ
ทนายทำไมรวมสตาฟกันได้ตั้ง เยอะเลย เขามาเล่นเรื่องนี้
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่ง
อืมอืมอืม
ไอ้ ดิไอคอนเนี่ย ทนายมาโอ้โหเป็นแผงเลย
<laughs> เนี่ยเราพูดเรื่องนี้กลับไปที่ที่บอกว่า
9 คนได้มั้ง
ไม่รู้อะไรน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้มัน
มันไม่รู้ใครถูกใครผิดไม่รู้ใครเจ๋งหรือใครไม่เจ๋ง
ผมโดยส่วนตัวละคุยกับหลวงพ่อเสร็จช่วงหลังเนี่ยผมกลัวคนดีอะฮะหลวงพ่อ
แต่ยังไง ถ้าจะถามว่าได้อะไรดีที่สุดในโลก
ฮะ
อามาชอบ ท่าน ด็อกเตอร์องอาจ
นะ
ชุมสาย
อ่าฮะ
อาจองค์หรือองอาจ
อ่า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 
อาจองค์
อาจองค์ใช่ไหม
อาจองค์ชุมสาย
อาจองค์ชุมสายวิทยาใช่ไหม
แม่พูดดีพูดไปอบรมเนน
ฮะ
บอกว่า ผมเนี่ยได้ด็อกเตอร์ได้อะไรได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ อะไรอะไรเยอะเลย
ฮะ
ผมไม่ภูมิใจเท่ากับได้ผมได้เป็นคนดี
อืมอืม
ถ้ามีคนเขา ชมสองอย่าง โอ้คุณเก่งคุณเรียนจบได้เป็นด็อกเตอร์ คุณได้เป็นด็อกเตอร์ เขาบอกความรู้สึกภูมิใจ ไม่เท่ากับได้ยินว่า แม้คุณนี่เป็นคนดีจังเลยดีมาก
<laughs> ถ้าดีดีจริงก็ดีฮะหลวงพ่อแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ใช่
ดีดีไม่จริงเนี่ย
ดีรับลวงพราง
คือดีไม่จริงเนี่ยเป็นคนเลวดีกว่าครับ ผมพูดอย่างนี้หลวงพ่อว่าไปไม่ใช่อะไรฮะเราเห็นว่าเป็นคนเลวเรายังระมัดระวังตัว
จะได้ระวังได้
แต่ถ้าเป็นคนดีปุ๊บเชื่อไปที่ปวดหัวกว่าเดิม